สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นนกปรีข้างเหลืองนะคะ ที่มาทำรังอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวหันมาหาพี่ยศพอดี
หลาย ปีแล้วอะค่ะ มีลูกหลายคอกแล้วนะคะ
โอ้ได้หลายภาพ
พอลูกโตเขาก็จะพาออกไปบิน
เขาไม่กลัวเนี่ยเขาชิน
สักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาไข่ใหม่อะค่ะ
มีตัวเดียวเหรอ มีลูกตัว
เขา
รอบ
เดียว
ดูสดใสน่ารักดี
นี้น่าจะมีตัวเดียวนะ
โอ
ค่ะ นกป้รี
ถ้า
ยยื่นหน้าออกมา
ข้างเหลืองนี่นะคะ
ถ้ามีสอง
แล้ว
เขาจะกินเกสรดอกไม้เป็นอาหารแล้วก็จะกิน
อ่ะเขาจะจิกเอาทิ้ง ทิ้งตัวหนึ่ง
ไม่หรอก
แมลงตัวเล็กๆด้วยอะค่ะ
ก็ว่านะ คือธรรมชาติตัวไหนอ่อนแอนะก็จะเขี่ยออก
วันนี้ สำหรับคอกนี้มีลูกสองตัวนะคะ
นั่นแหละ แล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะรอบก่อนอะมีอยู่รอบหนึ่งอ่ะ
ก็มีมาหลายรุ่นแล้วล่ะค่ะ
มันหล่นลงมาแล้วหนูก็ใส่ถุงมือแล้วก็หยิบเอาไว้
ดูความน่ารัก น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ
อืม
แล้วตัวนั้นอ่ะอ่อนแอกว่าจะบินได้ทุบทุบทุบเพกทุบเพกทุบเพกหลายวันมากแม่มาเฝ้าเอาไปอ่ะ
อืม
เขาไม่แข็งแรง
เหรอ นกอันนี้จะกินน้ำหวานเนี่ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยสองตัวเธอ
เออเนี่ย ก็ไม่โอ้ยมีสองมีสองแสดงว่าเลี้ยงทั้งสองตัว
แข็งแรงทั้งคู่
เออ ไม่ยอมเอาออก
เออมีเนี่ยน้ำหวานหน้าบ้านไงบ้านโน้นบ้านอาจารย์กับบ้าน
อืม
พ่อปักมันจะมีดอกไอ้นี่ยังมีอยู่บ้าง
อีกอีกตัวหนึ่งที่แบบว่ามาเรียกกันอยู่นะแหละ
อืม
ไปไม่ไหว
แข็งแรง
ขาไม่มีแรงเขาก็กระเพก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 
อืมเคยเคยจับได้
จนไปทรงตัวอยู่ในมุมต้นไม้แล้วก็
สวยนะเนี่ยน่ารักจ้ะ
น่าจะ น่าจะไปได้
น่ารัก นี่
เลี้ยงหลายอย่างนะเนี่ย
นี่ นกมาหา
เลี้ยงปลาเลี้ยงนก
อ่า
หายหรือยังนกปลิง
โอเค ดูเธอเขาหันมามองแป๋วเลยอ่ะ เนี่ย
เขาชินไงเขาอยู่กับคน
เนี่ยเนี่ยมาดูตรงนี้จะเห็นเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ตาแป๋วเลย
มองกล้อง
ให้โชคให้ลาภให้ความสุขซึ่งกันและกันนะ รู้ปะ รู้ปะ
หนูว่าเลี้ยงเขามาหลายชุดแล้วเนี่ยนกนกเนี่ย
เออเนี่ย
ไอ้ทั้งที่หล่นมาไอ้ทั้งที่หานอนให้กิน
เออ เนี่ยลูกเธอหรือตัวเธอหรือเปล่าที่มาไข่เอาลูกไปเอาลูกไปปล่อยแล้วก็กลับมาไข่ใหม่เนี่ยใช่ปะ ใช่